อ้าวว่าไงบุญช่วย บุญช่วยมาทำอะไรเนี่ย มาซื้อของเหรอ มากับใครอ่ะ โอ้ลูกโตไว
แน่นอนค่ะว่าผู้ปกครองหลายๆท่านเนี่ยคงจะกังวลไม่น้อยกับการที่ต้องพาเด็กขึ้นรถแล้วน้องบางทีก็ไม่ชอบนั่งคาร์ซีทใช่ไหมคะแล้วเด็กเนี่ยเขาจะร้องไห้เลยเหมือนอึดอัดเขานะคะแต่บางครั้งผู้ชมเชื่อไหมคะว่าความรักจากคุณพ่อเนี่ยก็ทำให้ลูกหยุดร้องได้อย่างน่ามหัศจรรย์จริงๆหากลูกร้องไห้ไม่ยอมหยุดลองนะคะผู้ชมคะลองให้คุณพ่อเนี่ยแบบเหมือนคุยเหมือนสอนเขาตอนเขากำลังงอแงค่ะเพราะว่าเมื่อลูกเนี่ยได้รับถึงความรักจากคุณพ่อคิดว่าความรักแล้วกันนะคะก็อาจจะทำให้เขารู้สึกเอ้ย พอโอเคนะทำให้เขาหยุดร้องไห้ได้เหมือนกันแล้วคุณอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้อ่าเชกเช่นเดียวกับคุณพ่อท่านนี้ค่ะคิดว่าน่าจะเป็นเสียงนะคะเสียงของคุณพ่อเนาะแบบว่าที่เป็นจุดสนใจแล้วก็ดึงดูดความสนใจของน้องได้เป็นอย่างดีค่ะโดยผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณนักรบศูนย์หนึ่งหนึ่งซึ่งเป็นคุณพ่อค่ะขณะขับรถอยู่เนี่ยน้องก็มีอาการร้องไห้ไม่ยอมหยุดค่ะแล้วคุณพ่อเขาก็เลยเฮ้ยปิ๊งไอเดียขึ้นมาตัดสินใจคุณผู้ชมคะคุยทิพย์คุยกับอากาศคุยกับลมไปเลยสิคะคุยคนเดียวไปเลยค่ะจนน้องเนี่ยหยุดร้องสงสัยจังเอ๊ะพ่อคุยกับใครงงไปหมดแล้วไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
อ้าวว่าไงบุญช่วย บุญช่วยมาทำอะไรเนี่ย มาซื้อของเหรอ มากับใครอ่ะ โอ้ลูกโตไวจัง กี่ขวบแล้วน่ะ ถือเออเดินเดินเดินดีๆเออนั่นน่ะ อุ้มลูกด้วย อย่าไม่ต้องให้ลูกร้องเออบุญช่วยมากับใคร มาคนเดียวไม่เจอนานเลยนะ เคเคไว้เจอกัน เนี่ยลูกลูกลูกชายสองขวบกว่า อืม เคเจอกันเจอกัน
เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเลยนะคะเจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็มีการเขียนแคปชั่นระบุว่าทำอย่างไรเมื่อลูกร้องไห้ไม่หยุดไปดูกันเป็นไงคุณผู้ชมคะเออง่ายๆเลยน้องก็งงไปเลยวิธีนี้ได้ผลอยู่นะคะแน่นอนค่ะว่าหลังจากคลิปดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปใช่ไหมคะก็มีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นบางคนเนี่ยบอกว่าหุยคุณพ่อขาน้องเลิกลักแล้วนะคะบางคนก็บอกว่าสตันแบบอัตโนมัติเลยลูกน้องหน้าเหวอไปจริงๆคุณผู้ชมค่ะอย่างที่เห็นในคลิปนะคะบางคนก็ชื่นชมคุณพ่อบอกคุณพ่อสุดยอดไปเลยค่ะบางรายบอกอีกบอกว่าเคยใช้แบบนี้เหมือนกันค่ะได้ผลจริงๆคุณพ่อเนี่ยมักจะมีวิธีการแปลกๆรับมือกับลูกแบบที่คาดไม่ถึง แบบที่คุณแม่คาดไม่ถึง แล้วก็ใครคาดไม่ถึง นี่แหละค่ะที่มาของคำว่าอย่าปล่อยให้ลูกอยู่กับพ่อ หรือว่าอย่าปล่อยลูกไว้กับพ่อ รับมือได้ไวเกินคาด จริงๆคุณผู้ชมคะดูจากในคลิปเป็นไงคะ น้องก็งงไปเลยสิคะ อะไรอ่ะพ่อคุยกับใครบุญช่วยคือใคร ดีนะบุญช่วยช่วยไว้ได้ทันค่ะคุณผู้ชมคะหยุดร้องได้แบบอัตโนมัติน่าอัศจรรย์จริงๆนะคะ เอาเป็นว่าใครที่คุณลูกเนี่ยชอบงอแงร้องไห้ ลองเอาไปใช้ดูค่ะ ใช้วิธีนี้ดูนะคะ ถ้าสำเร็จก็สามารถมาบอกให้เราทราบได้ค่ะ เพื่อจะได้เป็นเคล็ดลับที่ให้พ่อแม่ท่านอื่นเอาไปใช้ได้นะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวส์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม